สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้อง Channel นะคะ วันนี้เราจะทำเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่า gnocchi creamy tomato and spinach นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองตอนนะคะ ตอนแรกเราจะทำตัว gnocchi ก่อนนะคะ จะใช้มันฝรั่ง
หรือเราจะใช้มันหวานก็ได้นะคะ
เราจะใช้ sweet potato นะคะทำเป็นตัว gnocchi ค่ะ ก็จะมีไข่หนึ่งฟอง
มันหวานของเราก็จะใช้ประมาณหัวหรือหัวครึ่งนะคะ
เราจะใช้แป้งประมาณหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ แล้วแต่เหมาะสมถ้าไม่พอ ถ้าแป้งยังเหลวอยู่ก็เติมแป้งได้นะคะ นำไปนึ่งให้สุกก่อนนะคะ เราก็ใช้ประมาณหัวครึ่งนะคะ ใส่ไข่ไปหนึ่งฟองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ใส่แป้งลงไปอีกนะคะ ทีละสองช้อนค่ะ ตอนนี้เราจะนำออกมาปั้นนะคะ เราปั้นแป้งเป็นแท่งยาวๆได้สี่แท่งนะคะ เราก็จะตัดเป็นก้อนนะคะ เอาแป้งมาบดไว้กับตัวส้อมนะคะ เราก็จะได้คล้ายๆตัวคล้ายๆตัวของแข็งค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเมื่อเราทำตัวของแข็งจนหมดแป้งแล้วนะคะ ก็จะได้เล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ หม้อตั้งไฟปานกลางนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ เราจะต้มตัว gnocchi ของเรานะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัว gnocchi ของเราลงไปนะคะ เราจะรอจนกว่าตัว gnocchi ของเราลอยขึ้นมานะคะ แสดงว่าสุก ตัว gnocchi ก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะตักอันที่ลอยขึ้นมานะคะ นี่นะคะ นี่ตัวมิโยกิของเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะพักไว้นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงที่สองนะคะ เราจะมาทำซอสกันนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะทำตัวซอสนี้ก็
การทำ
มีใบ ผักโขมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศเชอรี่ ก็มีต้นกระเทียม เนย ปาร์เมซองชีส หอมกระเทียมและครีมสำหรับทำซอส ไวน์ขาว น้ำมันมะกอก เกลือ แล้วก็พริกไทยนะคะ ส่วนประกอบต่างๆ จะเขียนไว้ใต้คำบรรยายนะคะ ตั้งไฟปานกลางใส่น้ำมันมะกอกไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หอมค่ะ แล้วก็ต้นกระเทียมค่ะ กระเทียมลงไปนะคะ เมื่อมะเขือเทศเริ่มอ่อนตัวนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ไวน์ขาวนะคะ พริกไทยค่ะ เกลือนะคะนิดหน่อยค่ะ ใส่ ใบผักโขมนะคะ เมื่อใบผักโขมยุบนะคะ เราก็ตามด้วยมิโยกิของเรานะคะ ลงไปผัดค่ะ เราก็ใส่เนยลงไปค่ะ ประมาณ ยี่สิบกรัมนะคะ และตามด้วย ครีมนะคะ พอท่วมมิโยกิก็พอนะคะ และตามด้วยปาร์เมซองนะคะ เรามาชิมกันนะคะ อันนี้ตัวมิโยกินะคะ อืม น่าทาน อืม อร่อยค่ะ ตัวมิโยกิที่เราทำนะคะ นิ่มค่ะ ไม่แข็งกระด้าง กลมกล่อมกับตัวซอสที่เราทำ ถ้ามีโอกาสลองทำดูนะคะ